สวัสดีนะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามรถสวยสวัสดีแฟนเพจเต็นท์จามรถสวยโปรยูสไบนะครับรวมถึง YouTube Channel รถกระบะแต่งซิ่งมือ 2 ราคาถูก by จามรถสวยนะครับวันนี้ไม่ได้มาขายรถนะครับวันนี้เราจะมาทำในช่วง Tip and Trick ละกันนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการเปรียบเทียบในเรื่องของ D-Max Cab หรือ D-Max 4 ประตูไว้ให้นะครับได้รับการตอบรับดีมากต้องขอขอบพระคุณ FC จากทางเฟซเต็นท์จามรถสวยมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ เราได้คู่แข่งคู่ใหม่มานะครับจะเป็น Vigo 4 ประตูนะครับและ D-Max 4 ประตูนะครับต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับคลิปนี้ เปรียบเทียบให้เฉพาะในเรื่องของการใช้งานล้วนๆเลยนะครับเรื่องของราคารูปทรงอันนี้ขอให้เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่ละท่านไปนะครับขออนุญาตไม่ได้เปรียบเทียบตรงนี้ให้นะครับเราเปรียบเทียบในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสาร พื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับผมหรือพื้นที่บรรทุกสัมภาระท้ายให้อย่างเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจาก Vigo ก่อนนะครับว่า Vigo เนี่ยถ้าเราปรับท่าทางการขับขี่ในการขับขี่ปกตินะครับผมผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยจะนั่งเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นจาก การปรับท่านั่งของคนขับก่อนนะครับเราจะไม่โกงนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับเราก็จะปรับเป็นท่านั่งปกตินะครับคือขับสบายนะครับอิงจากคนขับเป็นหลักนะครับ อันนี้เราทำการปรับในเรื่องของเบาะตำแหน่งคนขับแล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดตำแหน่งคนนั่งกันว่าคนนั่งเนี่ยจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับเพราะคนที่ซื้อรถกระบะ4ประตูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสที่ คนนั่งเป็นหลักนะครับอันนี้คือ Vigo นะครับผมสูง170หนัก73นะครับ legroom นะครับเหลือประมาณ1ฝ่ามือนะครับผมแล้วก็ headroom ก็เหลือประมาณสัก1ฝ่ามือเหมือนกันแนวนอนนะครับถือว่าการนั่งตอนหลังของ Vigo เนี่ย นั่งสบายมากนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเบาะของเขาครับมันจะไม่ตั้งตรงนี้นะครับมันจะเอนนิดๆนะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมฮะ ลักษณะการนั่งของผมเนี่ยเอนก็มีความสบายค่อนข้างเยอะแล้วก็ ด้านหลังพนักพิงก็พอดีหัวพอดีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปชม D-Max กันทีนี้ผมพามาเปรียบเทียบ D-Max ให้ดูนะครับว่าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะมี feeling การนั่งยังไงเดี๋ยวเริ่มต้นจากการปรับที่นั่งด้านคนขับก่อนนะครับ เราต้องไม่โกงนะครับเพราะว่าบางทีไปดูตามรีวิวที่อื่นถ้าเขาจะโฆษณาตอนหลังเขาจะปรับอย่างนี้เลยนี่ครับสุดเลยนะครับแต่เราปรับตามความเป็นจริงของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นผมขับโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่นั่งตอนหลังนะครับว่า ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยจะนั่งสบายหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็น choice ให้ระหว่างลูกค้าที่ลังเลระหว่างวีโก้กับอีซูซุแล้วกันนะครับ อีซูซุนะครับ ตำแหน่งขานะครับ1ฝ่ามือเหมือนกันนะครับตำแหน่ง headroom 1ฝ่ามือแนวนอนเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างเลยนะครับที่รู้สึกได้เลยคือความเอนความชันของด้านหลังนะครับอีซูซุเนี่ยเขาจะค่อนข้างชันกว่าวีโก้นะครับเวลานั่งอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่า legroom กับ headroom เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าจะให้นั่งสบายจริงๆอ่ะอีซูซุจะต้องนั่งแบบนี้นะครับอาจจะสบายกว่าหน่อยนึงนะครับผมโอเค ทีนี้ สิ่งที่อยากจะเปรียบเทียบให้ คนที่สนใจระหว่างวีโก้กับอีซูซุเห็นภาพนะครับคือพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับหรือพื้นที่บรรทุกนะครับเพราะว่าถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าตัวอีซูซุเนี่ยด้านหลังของเขาเนี่ยกว้างอยู่ประมาณสัก146 เซนนะครับถ้าเราวัดจากตำแหน่งในสุดและตำแหน่งนอกสุดแต่ถ้าเป็นวีโก้เมื่อไหร่นะครับนี่เราวัดกันให้แบบดิบๆเลยนะครับนะ ความกว้างความยาวอ่ะผมใช้คำว่าความยาวละกันนะความยาวของเขาอยู่ที่160ต่างกัน12เซนนะครับ12เซนก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้1ฝ่ามือ นะครับ1ฝ่ามือหน่อยๆมีผลเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเพิ่งจะทราบเหมือนกันวันนี้แหละนะครับว่าวีโก้เนี่ยพื้นที่ด้านท้ายยาวกว่านะครับส่วนความกว้างนะครับทั้ง2คันใกล้เคียงกันนะครับทั้ง2คันเนี่ยจะอยู่ที่160 100ประมาณ159 160เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นวีโก้หรือ D-Max นะครับ D-Max แคบกว่าครับลูกค้า D-Max อยู่ที่155นะครับต่างกัน5เซนแต่5เซนไม่ค่อยมีผลนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกข้อสรุปหนึ่งที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่านอกจากเบาะนั่งตอนหลังของ Vigo จะนั่งสบายกว่าแล้วนะครับ พื้นที่บรรทุกของ Vigo ก็กว้างกว่าด้วยนะครับก็ลองฝากเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมส่วนเรื่องรูปทรงสเปคนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้พูดถึงเพราะว่าอันนี้ลูกค้าหาจาก Google ได้เลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ163แรงม้าเท่ากันในรุ่นท็อปนะครับผมก่อนจะจบคลิปนะครับมีเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับในเรื่องของโซ่ราวลิ้นนะครับอย่างที่เรารู้กันถ้าเป็นสายที่เล่นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า D-Max เนี่ยจะเป็นโซ่ราวลิ้นนะครับก็จะมีอายุการใช้งานที่ทนทานกว่าแต่ Vigo เนี่ยจะเป็นสายพาน timing นะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนทุก 100,000 ถึง 150,000 กิโลเมตรนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละแบรนด์แต่ละคนละกันนะครับอันนี้ผมไม่สามารถที่จะ fix ให้ได้แล้วก็ในคลิปหน้านะครับผมจะหาคู่เปรียบเทียบให้ระหว่าง D-Max Cab แล้วก็ Vigo Cab นะครับเดี๋ยวรอในแบบนิดนึงนะครับเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดตามกด Subscribe YouTube Channel รถกระบะแต่งซิ่งมือสองราคาถูก by จะมารถสวยไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ